สวัสดีค่ะ พี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบปลาดุก นี่คือเนื้อปลาดุกที่เราเลือก แกะเอาแต่เนื้อ แล้วก็มีน้ำมะขาม น้ำมะนาว นี่คือเนื้อปลาดุกนะ เนื้อล้วนๆ นี่น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขาม น้ำมะขามต้องไปนำมะขามไปแช่น้ำต้มสุก และนี่คือเครื่องเคียงทั้งหมดนะ มีหอมแดง ข่าสับ กระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ซอย ผักชี ต้นหอม นี่คือข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุง เริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นพี่สิก็ จะใช้น้ำมัน เล็กน้อย ประมาณ 1 ช้อน
คั่วเลยเหรอ ไม่คั่ว
เมื่อเทน้ำมันลงไปในกระทะ เราจะเริ่มรวน เรียกว่ารวนเนื้อปลา
เรารอเป็นไผ่เสร็จเรียบร้อยเลยดีกว่ามั้ง
รวนเพื่อให้หอมนะคะ
ก็มัน
มันก็ต้องถ่าย
ใช้ไฟกลาง
จะได้ มันได้ สองรอบแล้วพอเสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างแบบนี้มา
แล้วก็ใส่เนื้อปลา ที่เราแกะไว้
ลองเราตัวก่อน
อืมเพราะ
แกะแล้วเราก็มาสับ
นัด
ให้ละเอียดเนาะเพื่อนเนาะ ไม่ต้องละเอียดมาก สับหยาบพอให้เราได้เคี้ยวนะคะ เราจะทำการรวนในกระทะ ด้วยไฟอ่อนๆ ไม่ต้องไฟแรงนะเพื่อน เพราะว่าเนื้อปลาจะติดกระทะหมด เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำมะขาม เราจะใช้ประมาณ 2-3 ช้อนนะ เติมลงไป นี่คือรสชาติก็ ต้องครัวแต่ละบ้านเนาะ เติมมะนาวลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ที่ต้องใช้น้ำมะขาม เพราะว่าน้ำมะขามมีความหวาน ผสมอยู่ด้วยเนาะ นี่คือน้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณ 2 ทัพพีประมาณนี้เนาะ น้ำปลาร้านะเพื่อน เราจะใช้น้ำปลาร้า ประมาณ2ทัพพี 1 ต่อ 1นะ น้ำปลา2ปลาร้าก็2ผงนัวนะคะ 1ช้อนชา ข้าวคั่ว ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะเติมพริกป่น เอาแบบเผ็ดจุกๆเลยนะคะ จะเพื่อความแซ่บ เราเติมข้าวคั่วลงไปอีกเพราะว่า ดูเหมือนจะน้อยไปเนาะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้คือเราปิดไฟแล้วนะคะ สีสันน่าทานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้ว เราจะ เติมเครื่อง ก็จะมี ข่าสับนะ แล้วก็มีตะไคร้ ต้นหอมใบผักชีใบมะกรูด หั่นฝอยหอมแดงกระเทียม เราใส่ลงไปหมดนะคะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เราจัดจานพร้อมเสิร์ฟด้วยใบมะกอก จะเป็นของคู่กันกับลาบปลาดุก อร่อยมาก พร้อมลูกโดด ลูกโดดก็คือพริกกะเหรี่ยงอ่อนนะคะ จะอร่อยมากๆเลย สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ สูตรนี้ทำกินทำขายก็ได้ อร่อยแซ่บชัวร์ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บๆเด้อ จ้า ข้าวด้วยกันนะคะ